โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลองดอง The Series นะ ก็อันนี้ประจำเดือนนี้เดือนอะไรวะ <laughs> เดือนมิถุนาประจำเดือนมิถุนายนนะครับ ก็อันนี้เนี่ยผมเก็บไว้รอเขาเรียกอะไร รอ patch ใหม่เข้า แล้วก็ patch ใหม่เข้าพอดีเลย เพื่อที่ว่านักเตะเนี่ยมันจำได้ 150 คนก็จะทำให้เราใช้เขาเรียกอะไร ทำลองดองได้สะดวกมากยิ่งขึ้นเนาะ ส่วนเรื่องของการรีวิว patch ใหม่เดี๋ยวเอาไว้ค่อยเป็นคลิปอื่น คลิปนี้ก็บอกเฉยๆว่ามันเพิ่มจำนวนนักเตะขึ้นมานะครับอ่ะ
Okay.
เหมือนเดิมผมจะเปิดแต่ลอตเตอรี่นะ แล้วก็เงินที่เราดองกันไว้นะครับ ดูเหมือนเดือนนี้จะได้เยอะพอสมควร ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ 600M แล้วกันตีไปคร่าวๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเปิดเหมือนเดิม ก็เหมือนอย่างทุกเดือนเนาะ ผมจะดองด้วยการ์ด XVIP แล้วก็ เขาเรียกอะไร เล่น 10 ออน 3 ชั่วโมงเนาะ ก็เดี๋ยวเปิดการ์ดไปรัวๆเลยครับ รู้สึกว่าการ์ดเงินนี่ ดีอยู่นะ มี 45M หลุดมา โอเค ข้ามรัวๆนะ ไม่งั้นเนี่ย ไม่หมดแน่วันนี้ครับ ฟืบ โอเค แล้วก็อันนี้ silver ได้ 99 กล่องว่ะ รัวๆไป รัวๆไปพี่น้อง เฮ้ย ทุกคนผมเปิดได้จอห์นบาร์นจากไอ้การ์ดนี่แล้วเว้ย การ์ดไหนวะ นี่ ลุ้น ลิเวอร์พูล Ambassador เป็นการเปิดได้ครั้งแรกครับ เปิดได้จอห์นบาร์นนะ ก็คือมันไม่ได้ดีมากหรอก แต่คือกูก็รู้สึกว่า เอ้ย อย่างน้อยๆ ไอ้เหี้ยลิเวอร์พูล Ambassador เนี่ย มันก็ยังมีให้ผมเปิดได้นะ เพราะว่าเรื่องลองดองแต่ละครั้งเนี่ยไม่เคยได้เลย แต่ผมไปเปิดนอกรอบนะ ได้มา เปิดการ์ดแค่ใบเดียวเองได้จอห์นบาร์น ถือว่าโอเคอยู่ ถึงแม้ราคามันจะไม่แพง แต่ว่า เฮ้ย มันรู้สึกดีนะ อย่างน้อยๆ กูก็เปิดได้มึงสักทีนะ โอเค พูดแป๊บเดียวครับ กล่อง silver จะครบแล้วนะ ก็เงินไม่ค่อยเยอะว่ะ เงินได้มาแค่ 15 ชิ้นเองนะ โอ้โห อุตส่าห์เปิดตั้งเยอะ แต่ว่าการนักเตะเดี๋ยวนี้ก็ขายได้อยู่ ไม่ได้แย่เท่าไหร่ครับ อ่ะ เปิดไป นี่ 40M ตามมาแล้ว อันนี้สูงสุดรู้สึกว่าจะเป็น 85M มั้ง แต่ว่ามีน้อยนะ โอ้โห ส่วนใหญ่จะเป็นการนักเตะ ไม่เป็นไรครับ ถ้าเกิดเราได้พวก stat 100 up เนี่ย ก็พอมีราคาอยู่ 30M มั้ง stat 100 หนึ่งเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค เปิดหมดแล้ว มา เดี๋ยวเรามาเปิดเงินกันก่อน ก็ตอนนี้ผมมีอยู่เท่าไหร่นะ 600M อ่ะ เดี๋ยวเปิดไปเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วจะได้ไปกี่ตังค์นะ อ่ะ โอเค เรียบร้อยครับ เปิดเงินเสร็จแล้วนะ ก็ได้เงินไปประมาณ 3,500M นะ ก็ตอนแรกเรามี 600 ตอนนี้มันอยู่ที่ 4,000 ประมาณ 4,200 ตีไปซะ 3,600M แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดการ์ดนักเตะกันอย่างคับคั่งนะ มา ตอนรับ patch ใหม่ขอแบบ stat แพงๆ เพื่อมาค้ำจุนหน่อย เพราะว่านักเตะ 21 TY โอ้โห บอกเลยว่าอย่างเยอะครับ แล้วก็ stat 105 ตีบวกยากแน่นอน ต่อมาเป็นการ์ดนี้นะ ลุ้นลิเวอร์พูล Ambassador ได้มาก็จะดีใจหน่อย <laughs> ไม่ได้เอาไปใช้นะ แต่ได้แล้วรู้สึกดี อันนี้ใครเบอร์ 13 บาโว ใบสุดท้ายลิเวอร์พูล Ambassador ไม่ออกอีกนะ เหมือนแม่งกลัวกล้องอ่ะ โอ้โห ใครวะเนี่ย ชากิลี่อ่ะ เฮ้ยผมรู้สึกว่ามันซูมขึ้นปะเนี่ยเวลาเปิดนักเตะได้มันซูมให้เห็นหน้าเยอะขึ้นกว่าแต่ก่อนนะ เหมือนมัน close up ขึ้นเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันเหมือนใกล้ขึ้นนะเวลาเห็นหน้านักเตะอะไรพวกนี้ เอามาวิ่ง เบอร์ 4 ฟานได เมื่อกี้เปิดได้ฟานได รู้สึกแบบว่าไอ้นี่เลยนะ ถ้าฟานไดอยู่ในศึกยูโรครั้งนี้เนี่ย อาจจะไม่ตกรอบก็ได้นะสำหรับฮอลแลนด์ มาไทเดลิกโชว์ของซะเลยครับ <laughs> การ์ดยังไม่มีทีท่าว่าจะเต็มเลยว่ะ มันดีจริงๆเลยนะ 150 ตัวเลย บักซันเช เชฟฟาเบกัส โอเวอร์มา ครูส อ้าว เต็มแล้วว่ะ โอ้แต่นานมากเลยนะ ปกติมันต้องไปเคลียร์ก่อนแล้วรอบหนึ่ง โลเปส ไอตัวนี้นะ AI ไม่ค่อยดีครับ ส่วนสูงดีทุกอย่างครับ ยกเว้น AI ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บราซิล CM กุสตาโว ไม่ใช่ว่ะ เฟอร์นันโด โอ้เบเนโตซิวา ตกรอบไปแล้วนี่ โปรตุเกส มาใหม่นะ มูริกฮัมชิก ตกรอบไปแล้วเหมือนกัน <laughs> ได้แต่ตัวตกรอบอ่ะ อะไรวะ กุลิต ได้อยู่ เอาไปเป็นอะไรตีบวก เคนนี่ดักกิต ขอ 102 ก็ไม่ได้ ได้แค่ 101 กัวดาโดร ตัวนี้แพงอยู่มั้ง ไม่แพง เบเนโตซิวา โอ้ เดยอง ใครวะเนี่ย โนริโต โอเคครับ ก็น่าจะเปิดไปหมด ทุกสิ่งทุกอย่างที่ในของแพ็คลองดองแล้วเนาะก็เดี๋ยวไปขายนักเตะแล้วเดี๋ยวเราไปตีบวกท้ายคลิปกันแต่ว่าคลิปนี้น่าจะไม่ได้เร้าใจเท่าไหร่ครับเพราะว่าผมต้องเตรียมเงินไว้เพื่อซื้อนักเตะ 21 Team of the Season เนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตัดตอนที่ไปตีบวกพวกตัวที่เราจะตีกันวันนี้ดีกว่าครับโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาตีบวกกันสักนิดหนึ่งนะก็น่าจะไม่ได้ซื้อใครเข้ามาตีบวกมีตัวนี้ครับเนี่ยครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะเป็นเซนเตอร์ทีมชาติ สเปนนะถ้าบวก8เนี่ยราคามันก็ไม่แพงหรอกประมาณ 3,000 แต่ลองตีดูแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นลูก้าดีนะครับตัวนี้ตีติดน่าจะมีราคาอยู่บ้างนะ ถ้าตีติดก็ 3,000 โอ้แพงกว่าไอตัวเมื่อกี้อีกอ่ะงั้นเดี๋ยวเริ่มด้วย ใครดีวะมีลาป๊อกด้วยนะเดี๋ยวตีเผื่อไว้เผื่อแม่งย้ายมาบาซ่า อะไรประมาณนั้นนั้นเริ่มด้วยลาป๊อกก่อนเลยแล้วกันครับ4ติงๆพอไม่ต้องตีเต็ม ตีเต็มหลอดเดี๋ยวแม่งไม่ติดรู้สึกเจ็บใจกว่าตีไม่เต็มหลอดอีกเอามา จนอีกทีเดียวพอมันเป็นแค่ตัวน้ำจิ้มนี่ตีไป ฟึบกูสคริปต์ให้ด้วยเลยละกัน <laughs> เปิดหัวมาสวยงามมากแตกไปหนึ่งตัว นี่เพลงประกอบ ความยิ่งใหญ่อลังการรามกรด้วยพลังขึ้นเต่าสถานฟ้าเดี๋ยวค่อยดู มา โงกุลกูจะปล่อยขึ้นเต่าแล้ว เฮ้ย นี่ขา เม ขา เม ปล่อยไปแล้วคือเต่าสถานฟ้า เสียเวลาเพื่อ <laughs> มา โย โย มาแล้วมาแล้วชนอีกทีนึง เรียบร้อย โอ้โห คิดจะไหวโอ้ โอเคครับผมก็รอมาเป็นพักใหญ่ๆแล้วสำหรับการขายอองลีกับกุลลิตนะส่วนตัวอื่นเนี่ยผมก็เอาไปทำอย่างนี้แทนนะไอ้พวกราคาแบบไม่ถึง 10M อ่ะอยู่ไหนวะอยู่นี่ไอ้พวกราคาไม่ถึง 10M เนี่ยผมก็เอามาตีบวก เตรียมไว้เนี่ย <laughs> ไอ้พวกนี้เนี่ยคือตัวที่ผมจะเอาไว้ขึ้นบวก6บวก7บวก8อะไรพวกนี้นะแต่ว่ามันก็ยังไม่สำเร็จสักตัวหนึ่ง แล้วก็ส่วนอองลีกับกุลลิตก็ถ้าเกิดรวมกันเนี่ยหักภาษีแล้วผมน่าจะได้ประมาณสัก 5,000M เอ้ยไม่ใช่ 500M โห 5,000 เยอะเหลือเกิน ก็รวมจากอันเนี้ยเป็นประมาณ 4,800M แล้วก็หักจากของเก่าไป 600 ก็คลิปนี้เนี่ยสำหรับเดือนนี้นะมิถุนายนรวมขายนักเตะแล้ว และเราก็ไม่ได้ไปซื้ออะไรให้มันขาดทุนด้วยก็เท่ากับเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างโอเคนะ สุทธิแล้วได้ประมาณ 4,200M ก็ถือว่าเยอะอยู่โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับลองดอง The Series เนาะก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดือนหน้าแล้วเรามาเจอกันใหม่กับลองดอง The Series
Bye bye.
Here comes the money. Money, money, money.